แต่นี้มาถาดน้อยนะคะ ถาดน่ารักเลยนะคะ ไก่เกาหลีนะคะ อื้อหือกรอบเหมือนเดิมเลยนะคะ ฟังเสียงนะคะ อืม กรอบ
คนข้างบ้านเล่นเองนะคะ คนข้างบ้านชวนเอง
อืมปรุงเองเลยเหรอคะ อืม อันนี้นะคะกินไม่ยั้งเลยนะคะ มันอร่อยนะคะ อืม อืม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  อืมอร่อยมากเลยนะคะ อืม สุดยอดนะคะสุดยอด
สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเคาท์ดาวน์นะคะ สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นคลิปวันสิ้นปี ก็ไป ทานอาหารนะคะ แล้วก็จะไปเคาท์ดาวน์นะคะ ที่บางแสนนะคะ ก็จะไปดูพลุสวยๆนะคะ เป็นคลิปของวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันหกสิบสอง นะคะ หรือ สอง พันสิบเก้า นะคะ ก็ สำหรับปีนี้นะคะ เราก็ เตรียมแพลนไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะไป เอ่อ เคาท์ดาวน์นะคะ เอ่อ เขาค้อหรือไม่ก็เชียงใหม่เชียงรายนะคะ ก็ ต้องติดตามดูนะคะ สำหรับคลิปเรานะคะ ก็อย่าลืมติดตามดูคลิปเรานะคะทางช่อง Popklin นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ให้ดูนะคะ อันนี้เรานะคะก็ จะเก็บคลิปไว้ใน YouTube นะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าการ์ดเราจะเต็มนะคะ เราก็จะเคลียร์การ์ดนะคะ เพื่อทริปปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวเออเราอยากไปดูดาวเออเราจะไปกางเต็นท์เฮ้ยอยากไปดูทะเลหมอกเฮ้ยอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออกไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา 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 ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวเออเราอยากไปดูดาวเออเราจะไปกางเต็นท์เฮ้ยอยากไปดูทะเลหมอกเฮ้ยอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออกไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา
ตรงนี้นะคะเป็นจุดเขาดาวนะคะ บางแสนนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ได้ไปถ่ายรูปมานะคะ นี่ค่ะเป็นรูปภาพนะคะ ที่เราอยู่ห้างแห่งหนึ่งนะคะ ที่บางแสนนะคะ ก็รับประทานอาหารเย็นนะคะ ดินเนอร์ก่อนที่จะมาเขาดาวบางแสนนะคะ ก็สามารถติดตามดูพลุนะคะ ในช่องของเราได้นะคะ ก็เราได้ลงไว้แล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นคลิปเก่านะคะ ก็ผ่านมาจะครบหนึ่งปีแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามดูดูช่องเรานะคะ เราก็จะเสนอสถานที่ท่องเที่ยวกิ๊บกิ๊บเก๋ๆนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมีอะไรมาเสนอไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย